Tides of Conquest เปิดให้บริการในสโตร์ไทยเฉพาะ Android แล้ว Tides of Conquest เป็นเกมแนววางกลยุทธ์แบบเรียลไทม์บนมือถือ ที่จะพาผู้เล่นเข้าสู่โลกแฟนตาซีในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โดยผู้เล่นต้องสวมบทเป็นกัปตันเรือผู้ทะเยอทะยานคอยสร้างและอัปเกรดกองเรือรบของตัวเองเก็บเกี่ยวทรัพยากรวางแผนยุทธวิธี และยกพลออกไปต่อสู้ยึดครองดินแดนทางทะเลกับ ผู้เล่นคนอื่น
All because you seek the Stormhorn,
จากทั่วโลกในเกม นี้ผู้เล่น
not while I see your breath.
สามารถสร้างพันธมิตรเข้าร่วมศึกกีฬาและทำสงครามระดับมหากาพย์เพื่อแย่งชิงอำนาจ และอาณาเขต รวมถึงการปล้นสะดมเกาะต่าง ฮ่าฮ่า เพื่อเพิ่มทรัพยากรและขยายความแข็งแกร่งของตนเองภายในเกม ยังมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ภารกิจท้าทาย และกิจกรรมพิเศษ ที่ทำให้ผู้เล่นได้สนุกไปกับการวางแผนและตัดสินใจทุกก้าว ทั้งนี้ภาพกราฟิก และเอฟเฟกต์การต่อสู้ถูกออกแบบ มาอย่างสวยงามอลังการทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมกองเรือจริงๆ
How could this happen?
ท่ามกลางคลื่นลม และไฟสงคราม Tides of Conquest จึงเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบความตื่นเต้นการวางกลยุทธ์แบบลึก
So, what's the story behind
และการต่อสู้แบบ PvP
Henry, we're not the only ones looking for the Stormhorn.
และ PvE ที่เข้มข้นเต็มอารมณ์
Hey, do you hear that noise? Is that
Listen.